ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็วันที่สามนะครับ เดือนสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็ที่บ้านป้าจอยนะครับ ทุ่งกลมทันหมันซอยสิบสามนะครับ พัทยานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูหน้างานนะครับ ก็ความยาวที่ ยี่สิบสอง เมตรนะครับ ความสูงรอบฐานที่เมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ กันดินขีดลายนะครับ ก็อยู่ข้างทางนะครับ ก็เน้นแข็งแรงนะครับ ก็ประกอบด้วยความสวยงามด้วยนะครับ อันนี้ก็เน้นทั้งแข็งแรงสวยงามนะครับ จะเป็นงานกรีดลายนะครับ ไม่ได้เป็นงานเรียงหินนะครับ ก็จะสวยกันคนละรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ก็จะทุบบ้านนะครับ เพื่อเปิดทำอู่นะครับ เป็นทางขึ้นครับ หก เมตรนะครับ ก็ด้านข้างก็เป็นหินนะครับ ก็ทำไว้นะครับ ก็เคยอัปเดตให้ดูไปแล้วนะครับครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็ความกว้างของรากฐานนะครับ ที่ หกสิบ เซนนะครับ อันนี้ความลึกนะครับที่ ห้าสิบ เซน กำแพงจะสูงที่ หนึ่ง เมตรนะครับ ท็อปบนที่ สี่สิบ เซนนะครับ อันนี้ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ความสวยงามนะครับ ครับ ก็ทำทางเข้าทางขึ้นอู่นะครับ เป็นทางนี้นะครับ ก็หรือบ้านออกนะครับ พวกเป็นอู่นะครับ ทางเจ้าของได้แจ้งมาแบบนั้นนะครับ ครับ ก็เป็นขั้นตอนของการย้ายแนวกรีดลายนะครับ ก็เป็นงานกำแพงหินกรีดลายนะครับครับ อยากได้งานแข็งแรงงานสวยๆนะครับ นึกถึงช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับ กำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ครับ สนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็เป็นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก็เสร็จช่วงเย็นเลยนะครับ วันนี้ก็บอกกับหกโมงเย็นนะครับ พอหน้างานแบ่งไปสามที่นะครับ ก็ แบ่งคนนะครับ แบ่งคนงานครับ ก็ อาจจะล่าช้าไปนิดแต่ก็ เสร็จนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ ครับก็ขอฝากผลงานนะครับด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำ คลิปนะครับ ให้ผู้ที่ติดตามนะครับ ได้รับชมครับกำแพงหินสวยๆนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ